เอาละคุณผู้ชมครับในขณะที่ในประเทศเราเองนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยก็รอเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็นั่งหัวโต๊ะที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเปิดเผยรายละเอียดหลักเกณฑ์เนี่ยครับก็บอกว่าเงื่อนไขการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งทางอนุกรรมการกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าต้องมีเงินฝากเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน บาทกำหนดวันปิดบัญชีย้อนหลังนับไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยที่ผ่านมานี่แหละประกอบไปด้วยเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับฝากนะครับและรวมถึงผลิตภัณฑ์เงินฝากอื่นๆที่มีชื่อลักษณะเดียวกันที่กล่าวมาโดยเงินฝากดังกล่าวให้หมายถึงเฉพาะเงินฝากในสกุลเงินบาทเท่านั้นเป็นการรวมทุกบัญชีรวมกันในสถาบันการเงินของรัฐและธนาคารพาณิชย์ ทุกอย่างรวมกันเนี่ย ต้องไม่เกิน ห้าแสน
ครับผม
ขณะที่เงื่อนไขด้านผู้อายุผู้ได้รับสิทธิ์นั้นเนี่ยกรอบอายุคือ สิบหก ปีที่จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการต้องไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ฐานข้อมูลภาษีปี หกหก รายได้ผู้รับสิทธิ์เป็นเกณฑ์ต้องมีผู้เงินได้มีเงินได้พึงประเมินเนี่ยไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีถึงจะได้รับสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการ ด้านการยกเว้นสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เนี่ยนะครับตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาเพิ่มเติมเงื่อนไขทุกอย่างนั้นยังคงเหมือนเดิมซึ่งจะกำหนดลงทะเบียนเนี่ยในไตรมาสที่สามของปีนี้แล้วก็จะมีการนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าโดยในที่ประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยมีความคืบหน้าค่อนข้างมากบอกว่ากรณีประชาชนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปผู้ปกครองมีการออมเงินให้อย่างต่อเนื่องจนมีเงินฝากในบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนั้นถือเป็นคนมีฐานะตรงนี้ก็จะตัดออก นะนายจุลพันธ์ยังบอกถึงกรณีของนายพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้ข้อเสนอแนะว่าเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันกลไกการกระตุ้นเศรษฐกิจยังมีความจำเป็นและนโยบายหลักของรัฐบาลในการแก้ปัญหาประชาชนคือการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านโครงการดิจิตอลวอลเล็ตยังให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะในหลายประเด็นเกี่ยวกับโครงการเน้นย้ำให้ดำเนินโครงการต้องเป็นไปอย่างปลอดภัยและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันการและการที่จะไปใช้เงินผิดประเภท ในขณะที่คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลก็บอกว่าการประชุมวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นการหารือในเรื่องระบบและเงื่อนไขเพื่อให้โครงการดำเนินต่อไปได้เช่นการยืนยันตัวตนว่าจะเชื่อมอย่างไรตัดสิทธิ์วันที่เท่าไหร่เรื่องเงินฝากตัดวันไหนแล้วก็อะไรบ้างรวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลกับสรรพากรกรมการปกครองเป็นต้นเพื่อหาข้อสรุปในการดำเนินโครงการ
ครับ
แล้วถามว่าแอปพลิเคชันที่จะใช้ล่ะ คุณเผ่าภูมิบอกแอปพลิเคชันที่จะใช้ในโครงการเนี่ยยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องต้องมีการทำข้อตกลงกับหลายหน่วยงานมีการตรวจสอบข้อมูลบัญชีเงินฝากต้องหารือกันจะเชื่อมถังข้อมูลอย่างไรใครรับผิดชอบส่วนไหนโดยเบื้องต้นจะใช้แอปพลิเคชันทางรัฐในการเชื่อมโยงข้อมูลนะฮะบอกแบบนี้
นะครับอ่ะผลพวงจากการประชุมนี้แหละ
ครับ
เรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทส่งผลเลยนะครับส่งผลให้
ค่ะ
กรอบเวลาการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยขยับออกไปอีกสองอาทิตย์ครับ
อ่า
อันนี้เป็นการเปิดเผยของคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับประธานวิปรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองชื่อพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานจะนัดหมายสสทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วก็ตัวแทนของครม.กำหนดกรอบเวลาในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย หกสิบแปด เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะสองวัน สิบเก้า และ ยี่สิบ มิถุนายนแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวพอวันที่
ค่ะ
สิบสาม เนี่ยจะคุยกันว่าเอ๊ะสองวันพอไหมถ้าไม่พอจะแถมก่อนก็คือวันที่ สิบแปด เป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหรือจะแถมหลังคือ
อืม
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวว่ากัน แต่เหตุที่จะต้องเลื่อนไปอีกสองอาทิตย์จากเดิมที่วางไว้ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาก็เพื่อความรอบคอบในการจัดทำและปรับปรุงบางรายการและนอกจากนั้นอย่างที่ผมบอกไงครับเรื่องของเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่ต้องทำรายละเอียดให้ชัดเจนปราศจากข้อกังขาทุกฝ่ายผู้อภิปรายทั้งสสฝ่ายค้านและรัฐบาลก็จะได้ฟังรายละเอียดทั้งหมด
อืม
อันเนี้ยเขารู้ละเพราะตอนแรกที่เขาบอกว่าสามแหล่งเงินเนี่ยที่เขาจะเอามาจากปีหกเจ็ดอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่โดนค้านอยู่ว่าเฮ้ย คุณไม่ได้บรรจุอยู่ในงบปีหกเจ็ดคุณทำไม่ได้
อืม
คุณวิสุทธ์บอกนี่ไงเลื่อนมาอีกสองอาทิตย์เพื่อที่แหล่งที่สองที่บอกจะมาจากปีหกแปดจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
อ่ะ
อ่าส่วนกรณีก้าวไกลเตรียมขุนพลเอาไว้ประมาณสามสิบคนในการอภิปรายคุณวิสุทธ์บอกเรื่องปกติเขาก็ต้องเตรียมตัวฝ่ายค้านเตรียมได้รัฐบาลก็เตรียมได้พรรคเพื่อไทยมีทีมวิชาการด้วยซ้ำ
อืม
จะติวให้กับสสเลยแต่จะติวเข้มหรือเปล่าเพราะฝ่ายค้านเขาเล็งจัดเต็มเนี่ยคุณวิสุทธ์บอกไม่ไม่ต้องไม่มีปัญหาหรอก เตรียมตัวมาอะไรเป็นอย่างดีไม่หวั่นแม้วันมามาก
อ่า
อืม
นะเดี๋ยวต้องรอดูว่าการประชุมงบประมาณปีหกแปดจะอย่างไรอย่าลืมนะว่ามันมีแหล่งเงินอีกแหล่งหนึ่งก็คือแหล่งของธกส ที่ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะผิดวัตถุประสงค์ของกฎกระทรวงของธกสหรือเปล่า
ผมอุตส่าห์เว้นเอาไว้น้องมวยก็อุตส่าห์ไปเปิดมาอีก
เอา ก็จะได้ดูว่ามีการอภิปรายเพิ่มเติมจะมีการหารือกันอย่างไรนะคะแต่ว่าประเด็นที่หลายคนกังวลเนี่ยก็คือเรื่องของการก่อหนี้สาธารณะเพราะว่าคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขามองไปว่าพอไปดูเอกสารที่ได้รับมาเนี่ยปรากฏว่ามันมีเรื่องของแผนการคลังระยะกลางปีงบประมาณคือปีหกแปดถึงปีเจ็ดหนึ่งมันมีประเด็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสร้างหนี้สาธารณะให้กับประเทศคุณชาญชัยเนี่ยบอกว่าถ้าไปดูเอกสารเนี่ยปี
เออ ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันมีหนี้คงค้างต่อ จี ดี พี ต่อเนื่องจากปีหกหกเนี่ยประมาณ หกสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่าเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ครบสี่ปีหมายความว่ามันจะมีการก่อหนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็นเงินอีกกี่ล้านล้านบาทตัวเองไม่ทราบแต่ประเด็นเรื่องของความขัดแย้งที่เห็นภาพออกมาจากจากสื่อระหว่าง ฝั่งรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยกับผู้ว่าธนาคารประเทศไทยเองเนี่ยตรงนี้แหละหลายคนมองว่าถ้าไปดูจริงๆแล้วมันก็มีประเด็นเรื่องของการก่อหนี้สาธารณะอยู่เพราะว่าเงินจำนวนหนึ่งที่จะเอามาแจกเอาไปใช้แล้วหลายคนยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อย่างไรด้วยค่ะ
หายมากกว่านี้ฝากบอกคุณอุ๊งอิ๊งกับพรรค เพื่อไทยที่ได้มีการพูดจาให้ประชาชนรับทราบว่า จำเป็นจะต้อง ถ้างบดุลไม่สมดุลแล้วก็มีหนี้สิน เพิ่มขึ้นทุกปีโดย ระบบการคลัง ฝากบอกเลยนะครับ ถ้าเก่งจริงต้องทำให้หนี้ตัวนี้ไม่เกิดขึ้น และถ้าหนี้เป็นอย่างนี้ตามเอกสาร แสดงว่าภาวะเศรษฐกิจจะไม่ดีคลังระยะปานกลาง ซึ่งกำหนดอยู่ในกฎหมายวินัยเงินการคลัง ซึ่งกำหนดว่าต้องทำแผนไว้ล่วงหน้าแสดงว่าคุณมีแผนในการก่อหนี้อยู่แล้ว ผมอยากบอกให้พี่น้องประชาชนทราบว่าคุณโกหกตอแหลประชาชนเรื่องอะไรอีก อย่าไปโทษกระทรวงเอ่ออย่าไปโทษธนาคารประเทศไทยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกการที่จะใช้เงิน การคลังในการบริหารประเทศ เขาควบคุมไม่เสถียรภาพการเงินให้เกิดความน่าเชื่อถือไม่ประเทศนี้ล่มจม อย่าให้เหตุการณ์ปี สี่สิบ ที่พ่อคุณมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เป็นต้นเหตุในเรื่องนี้ ฝากบอกไปถึงพี่น้องประชาชนช่วยจับตาเรื่องนี้ดีครับเอกสารพวกนี้อยู่ในมือผมและผมจะมาเปิดเผยทางต่อไป ข้อพิจารณา มันบอกความเป็นจริงว่าก่อนที่คุณจะพูดเนี่ย มันเป็นเอกสารที่คุณกำลังจะสร้างหนี้ สาธารณะ ปรากฏว่าปีหกเจ็ดเนี่ย หนี้จาก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นมาเป็น หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์ หนี้สาธารณะคงค้างจะมีเป็น สิบเอ็ด ล้านกว่า ปีหกแปดคุณเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ปีหกเก้าคุณเพิ่มเป็นหกสิบเจ็ดปีเจ็ดสิบคุณเพิ่มเป็นเกือบแปด หกสิบ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตั้งแต่หกสิบสองถึงปีเจ็ดสิบที่คุณจะเป็นรัฐบาลครบสี่ปี มันจะมีหนี้เกิดขึ้นเนี่ยครบ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินอีกกี่ล้านล้านบาทผมไม่ทราบ คุณจะไปแกล้งบอกว่าผู้ว่าเป็นตัวอุปสรรคคุณกำลังจะก่อหนี้ให้กับประเทศไทยประชาชนต้องไปชดใช้หนี้เงินจำนวนนี้คุณจะไปทำอะไร จะมาแจกใคร หรือไปใช้จ่ายเรื่องอะไร และมีการทุจริตเท่าไหร่ ขอให้คุณทบทวนสิ่งเหล่านี้ที่คุณพูดโดยดูตัวหลักฐานหน่อย หลักฐานเหล่านี้มันเป็นหลักฐานราชการ ที่พวกคุณทำกันเอง โดยรัฐมนตรีคลังชื่อนายเศรษฐาทวีสินคลัง
ที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้มีการทบทวนเรื่องของนโยบายนะไม่อยากที่จะให้เกิดปัญหาใหญ่ของประเทศชาติซึ่งหลายคนก็กังวลใจคำว่าหนี้สาธารณะเพราะสุดท้ายแล้วประชาชนต้องเป็นผู้รับผิดชอบร่วมด้วย
ครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ